เห็นบ่คะ ตัวที่ขึ้นโชว์แบบนี้นะคะ ช่องข่อยช่องนี้ประสบพบเจอด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ตอนนี้กลับมาปกติแล้วเนาะค่ะ สาเหตุมันเกิดจากอีหยังนะคะ ก็คือกับไปดูดคลิปนั่นแหละค่ะ แต่ว่ามันเป็นคลิปที่บางประเทศนะคะ มันก็เลยแบบติดลิขสิทธิ์นะคะ ก็ติดลิขสิทธิ์ ถ้า เอ ไอ มาตรวจจับพ้อนะคะ มันก็จะแจ้งเตือนแบบนี้ แล้วเขาลบนะคะ เอ ไอ ลบอัตโนมัติ ลบอัตโนมัติแล้วก็ขึ้นแจ้งเตือน แล้วในช่วงที่ขึ้นแจ้งเตือนแบบนี้นะคะ ก็คือไม่มีรายได้เลย โพสต์อีหยังไปก็บ่มีรายได้นะคะ วิธีแก้นะคะ จะบอกวิธีแก้ว่ามันเป็นยังไง วิธีแก้ก็คือ มันจะมีช่องให้เราตรวจสอบว่าเป็นอะไร เขาก็กดติ๊กไปตามลูกศรเลยนะคะ คือตอนนั้นบ่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ แต่ว่ามันจะมีตรงให้เฮาอุทธรณ์นะคะ จะมีให้เราอุทธรณ์ แต่ว่าของบางคนนะคะ เพิ่นก็บอกว่ามันก็ใช้เวลาโดนเป็นเดือน เป็นสองเดือน สามเดือน แต่ถ้าเฮาบ่เฮ็ดอีหยังเลยนะคะ มันก็ยิ่งโดนกว่านั้น เอ่อ แต่ว่าของข่อยเนี่ย อาทิตย์กว่านะคะ รู้สึกว่าจะบ่นานคือเพิ่นตอนแรกก็ตกใจอยู่นะคะ ตกใจว่ามันสิเป็นเดือน เป็นสองเดือน สามเดือนคือเพิ่น อยู่ได้ก็เหรียญบ่ค่อยแล่นอยู่แล้วนะคะ เหรียญก็บ่ได้หลาย บ่ได้คือช่องใหญ่อยู่แล้ว แฮ่งมาจำกัดอีก มันก็แฮ่งแย่ไปนะคะ แต่ว่าถ้ามันไม่จำกัด เราก็ยังว่าพอเก็บแต้มไปได้เรื่อยๆนะคะ เก็บเหรียญไปได้เรื่อยๆ แล้วที่นี่นะคะ หม่องอุทธรณ์นะคะ หม่องอุทธรณ์ เรายื่นไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะมีการแคปภาพหรือพิกัดว่าภาพวิดีโอไหน หรือถ้ามันไม่พิกัด ไม่พิกัด เราก็แคปภาพนั่นไว้นะคะ ที่เขาเตือน ที่ Facebook เตือนเขาจะบอกว่าภาพนี้ของคุณเนี่ยผิดกฎนโยบายของชุมชน ก็คือพวกเราได้ทำการลบโพสต์นี้ของคุณแล้วนะคะ มันจะบาประมาณนี้นะคะ อันนั้นเขาแคปภาพไว้นะคะ แล้วเขาไปยื่นตรงในอุทธรณ์ว่าแปลภาษาเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เป็น เป็นภาษาอังกฤษว่า เอ่อ ก็คือเขาอยู่ในพื้นที่ในประเทศไทย สามารถสร้างรายได้ได้ แล้วก็พิมพ์ไปว่าประมาณว่าคำ คำยื่นอุทธรณ์น่ะ ก็คือเว้าอหย่างที่ให้เขาแก้ไขให้อะค่ะ หากฉันผิดพลาดภายในคลิปนี้คลิปเดียว ก็บ่ควรสิจำกัดการสร้างรายได้ของฉันนะคะ อันนี้เป็นภาษาอังกฤษเบิดนะคะ แต่ว่าอธิบายฟังซื่อๆก็สมควรจะเปิดการสร้างรายได้ของฉัน เนื่องจากว่าทาง Facebook ได้ลบโพสต์นั่นไปแล้ว จังซี่นะคะ แล้วก็เฮาก็ไปแปลภาษา แล้วก็มา copy แล้วก็มาลงในช่อง ช่อง แล้วก็มันก็จะมีหลายๆหม่องให้เฮากรอกนะคะ มัน มัน มันก็หลายขั้นตอนอยู่ใน ในขั้นตอนการอุทธรณ์นะคะ แล้วก็พอเฮ็ดอีหยังเสร็จปุ๊บส่งไปแม่นบ่คะ เขาจะแจ้งเตือนมาทาง Gmail เนาะ ทาง Gmail ว่าทาง Meta ขอบคุณที่ได้คุณได้ทำการ เอ่อ ส่งเรื่องมาให้เฮา ทาง Meta จะตรวจสอบให้เร็วที่สุด จังซี่นะคะ ก็ ตรวจสอบให้เร็วที่สุด แต่ว่าก็บ่ได้บอกว่ามื้อใดก็เงียบไปเลย ข้อยก็มาไลฟ์สดนะคะ มาไลฟ์สดแล้วก็มาโพสต์ตามปกติ โพสต์ทั้งภาพนิ่ง โพสต์โพสต์ถามว่าตามปกติบ่ก็บ่ตามปกติคักละค่ะ เพราะว่ามันก็ท้อแท้อยู่นะคะเอ่อได้ตั้งแต่ไลฟ์สดแล้วก็โพสต์ไปเอ่อโพสต์ไปตามธรรมดาของเขาแต่ว่าก็คือต้องมีโพสต์ทุกมื้อค่ะก็บ่ต้องให้เพจนิ่งไปเลยก็บ่รู้ว่าเพิ่นจะขายส่ำใดขายตอนที่เฮาขี้คร้านแล้วบ่จังซี่นะคะ แต่ว่าก็เที่ยวมาจอบเบิ่งตื่นมาเช้าเราก็ต้องเที่ยวเบิ่งแดชบอร์ดอยู่ซุมื้อนะคะว่าขายไปขายไปนะคะ พอดีมื้อนั้นนะคะ เป็นมื้อที่เขาขายช่วงบ่ายเนาะประมาณบ่ายสองบ่ายสามอะ เฟซบุ๊ค ก็ขายขึ้น แล้วก็แจ้งเตือนมาว่า ทาง Facebook ได้ทำการแก้ไขและตรวจสอบการกำจัดอหย่างจำกัดการจำกัดการสร้างรายได้ของคุณแล้ว ให้ไปดูที่แดชบอร์ดอหย่างประมาณนี้นะคะ ก็เลยเข้าไปเบิ่งตัว ไอ ตัว ไอ ที่ว่าสร้างรายได้ไม่ได้ก็ขึ้นก็หายไปนะคะ ที่มันขึ้นมาทุกทุกช่องทางเอ่อในการภาพนิ่งในทุกอย่างอะค่ะ ที่มันสร้างรายได้บ่ได้อะมันก็โชว์ขึ้นมาว่าหายไปแล้วจังซี่นะจังซั่นล่ะค่ะ ก็คือไปแก้ไขนะคะ ไปแก้ไขในในตรงตรวจสอบแล้วก็ยื่นอุทธรณ์นะคะ ยื่นอุทธรณ์ก็บ่อยากเป็นอีก เพราะ <laughs> ว่าซั่นคันคันเป็นตอนนั้นก็ก็คือคือมันโทรศัพท์มันบ่พร้อมใช้งานสองเครื่องนะคะ เพราะว่าสิได้ถ่ายวิดีโอไว้ตอนยื่นอุทธรณ์ให้เบิ่งอยู่นะคะ แต่ว่านี่บ่ได้บ่ได้ถ่ายวิดีโอไว้เสียดายอยู่ แต่ตอนนี้อาทิตย์กว่านะคะ แก้ไขหายแล้วนะคะ